มารอบนี้นะคะภูเก็ตเนี่ยเราบอกแล้วว่าเราจะไปพังงาแต่เรามาแวะร้านนี้แป๊บหนึ่งเพราะว่าขึ้นเครื่องมาตั้งแต่เช้าอ่ะแบบมันโหยมากไงก็เลยต้องมาแวะเติมความหวานนะคะนอกจากความหวานเรื่องของการตกแต่งสถานที่แล้วอ่ะขนมอร่อยนะคะแล้วก็ของหวานก็หน้าตาดูดีมากดูหน้าตาเจ้าของก่อนแล้วจะรู้ว่าที่เนี่ยอร่อยสนุกแล้วต่อไปจะพาไปเที่ยวไหนตรงนี้คือคุณเก๋จากทางซีสตาร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่เก๋แนะนำหน่อยว่าทริปนี้เนี่ยมีใครไปร่วมเที่ยวกับเราบ้างอ่าเริ่มจากนี้เลยค่ะล่าสุดเห็น
โอ้ยจะบอกว่าคือหน้าสดขอใช้ตัวช่วยนะคะ
น่ารักอ่ะเออพี่เขาน่ารักนะคะเท่าที่ได้สัมผัสมาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้ก็แอบไปสมัครเป็นน้องสาวเสร็จเรียบร้อยแล้วและทางนี้คือทีมงาน
ทีมงานเดียวกัน
สวัสดีค่ะ ฝากด้วยฝากตัวด้วยนะคะ และและทางนี้ทางนี้อะไรเอ่ย
กำลังเก็บของ กำลังเก็บของเลยครับ ม้วนๆเก็บของเหมือนก็เก็บของในร้านเลย
อะไรอะคะ
ขโมยของอะไรเข้าไปบ้าง
นี่เก็บเก็บ
นี่ขโมยมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวนะคะแก้วแก้วที่ร้านอยู่ในนี้ป่ะ
เดี๋ยวก่อนจะแต่งงานการผูกข้อมือนิดนึง
แนวแนวแนว อาจจะพักคนอื่นกันต่อเลยค่ะเราเป็นแฟนกัน
เราเป็นแฟนกันรู้จักกันดีอยู่แล้วทางนี้คือ
อันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลนะครับ พรุ่งนี้ซีมิลันนะครับ แล้วอีกวันนึงก็เป็นอ่าสุรินทร์หมู่เกาะสุรินทร์
ทางนี้เลยค่ะพามากี่คนคะ
โอ้ตัก กี่คน
หกสิบ
หกหกสิบกว่าคนใช่ไหมฮะ
เฉพาะทีมพี่แอฟหกสิบค่ะ
หกสิบคน
มาทำทีมฟุตบอลห้าทีมเหรอ
โอ้ my god
อันนี้ตัวจริงค่ะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนร่วม
ยืนเลย
ของเรา
คุยนานๆเลยค่ะ คุยนานๆเลยค่ะ
กินหมดแล้ว
คุยนานๆเลยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อภาคค่ะ
น้องหนูเรียกหนูดีไหม
ได้หนูได้
หนูภาค
ครับ
ภาคทริปนี้เอาชุดอะไรมาบ้าง
อุ้ยแต่ต้องดูซี
โอ้ย
ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชุด after party เดินริมหาดงี้
มี after party ไม่เดินริมหาด
มี
แล้วก็ดำน้ำไม่ดำไม่เอาไม่กลัวผิวเสีย
ลงค่ะ จะต้องดูกันว่า two piece one piece
two piece
ก็คือแว่นตากับถุงเท้า แว่นตากับถุงเท้าไม่ได้เนาะ ตอบไม่ถูกเลย
ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาจูมาก็มาขอภรรยาในอนาคตนะคะ เลิกผิดเจ๊
ดีใจไงดีใจไง
อันนี้ อันนี้เป็นเจ้าบ่าวแล้วนี่เป็นเจ้าสาว
เจ้าสาวเจ้าสาว
เจ้าสาวไปเลือกชุดกันไป
โอเคโอเคไปไปไปเลือกชุดดีกว่าดีใจจะได้แต่งงาน
จริงๆอ่ะขอเขาแต่งงานมาตั้งแต่เมื่อสิบห้าปีก่อนณบัดนี้นะคะเป็นเวลาที่เจ้าสาวจะโยนช่อดอกไม้เรียบร้อยแล้ว คนไหนอยากมีสามีต่อไป เตรียมรับให้ดีค่ะ
มาแล้วมาอยู่มา
การเก้าสิบองศา
นึกว่าจะมีตบกันแย่งช่อ
กำลังคิดมุกกันอยู่ แต่เขาหยุดไง มันเลย dead มันเลย dead air แล้วกัน นี่ลูกสาว
ไปเลือกชุดกันดีกว่าค่ะ
ไหนดี
เอาเลยเต็มที่เลย
ไหนดี
เต็มที่เลยที่รัก
เอ่อ
น้องก็ชอบนี่ไงน้องก็ชอบน้องเคยคิดของ
ต้อง ต้องเอาสองชุดมาใส่ ตัดรวมกันใช่ไหมถึงจะใส่ได้
น้องจำได้ไหม
คือร้านอาจูมาเนี่ยนะคะในช่วงก่อนโควิดเนี่ยเขาก็รับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่อยากจะมาแต่งงานถ่ายรูปสวยๆในเมืองไทยก็เป็นธุรกิจที่ดีเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ก็ รับเนี่ยค่ะ
โควิดนี่ไงโดนโควิดเลยเป็นแบบนี้
<laughs> โคโควิด
โดนโควิด เออ สวยนะชุดก็สวยนะชุดก็สวยนะ
อ่าแต่ตอนนี้ก็มีเค้กมีอะไรนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันต่อเลือกชุดแป๊บหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวจะไปลงทะเลกันแบบนี้ จะดีเหรอ
แบบแบบนี้เลยใช่ไหม
เออเนี่ยก็หาปลากันไปเลยใช่ไหม <laughs> สุ่ม
อืม บอกแล้ว ว่าร้านที่ทำเกี่ยวกับการแต่งงานเนี่ยมันจะมีอะไรเก๋ๆดูดิดูเขาแบบทำแก้ว อืมก็เหมือนแบบว่าผ้าคลุมผมอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็มาใส่แก้วน่ารักนะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดสร้างสรรค์นะคะของการจัดงานแต่งงานค่ะ เมื่อกี้เราเห็นกันไปหมดแล้วล่ะชุดสวยๆทั้งนั้นเลย prop สวยๆนะคะมันก็ต้องมาถึงอันนี้แหละก็คือ catering อ่ามีหลายอย่างนะคะก็มีทั้งเค้กมีทั้งคุกกี้มีทั้งม็อกเทล แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆที่ สวยจริงๆเป็นเรียกว่าถ้าใครอยากมีงานแต่งงานในฝันแล้วอยากจะมาจัดที่ภูเก็ตร้านนี้เลย ได้เที่ยวด้วย